เปิดห้านแล้วเดอ้อเนาะเมื่อวานนี่หลังจากที่เฮาลงขายอยู่ตลาดตอนเสาร์ก็คือพากันปิดห้านเรียบร้อยเพราะว่าทูกวันอาทิตย์คืเอเฮาผักคนอยู่แล้วเนาะทุกคนสาบายดีเดอ้อสาบายดีเบิดสู้คู่สู้คนสาบายดีตอนบ่ายเนาะยินดีตอนับเขาสู้สองเสารวันหลันถุงเดอ้อทุกคนเนาะนี่กําลังเปิดเลยปิ้งกาลังเลี้ยงองตองแองแต่งอันนี้สิปิ้งหัวใจเดอ้อเนาะหัวใจหมูมีแต่ไหม่ตุยตเลย ไม่ละสิบบาทจ้ะสุกแล้วพร้อมกินอันนี้สิเป็นปิ่งนมตัอโทใสัไฟไว้เต็มเต่ากลัวได้ปิ่งนะจนจนมอดนี่อันนี้ใหม่แล้วลูกค้ามีเสียงมา ทุกแล้วจ้าเรลบอเอยทุกคนอันนี้คือแหงเลยแม่ค่ากับท่านได้กินเขาคือกันกลัสชีเห็ุแล้วเนาะตั้งแต่เศร้าจนว่าบ่ายคลิปยังบบไดลงจะลิปเขามาเตรียมของขายมือ่อนีอ่ตงว่า นี่คือปีกใหม่ทุกมือนะน,นี่ทุกคนตกใจเบัดกอแม่นมันปีนลงนี่ ที่ลวกเลยแค่ไม่เย็แค่เย็นเยนเที่ยวแค่เที่ยวเที่ยวเที่ยวสิบบาโอ้มันนี้มาแหกในกลนหมูเลยต้องหมานสีมันหมานเด้อ เปิดหานปุมลูกค้ามารับกินเขามาได้แจากินเขาเพลนทุกคนมาได้กินเขาเพลนจนหวานสวามงศรีมงคลยังได้กินแฮ คายเอียงก็กดิ่งนั่นแหละเนาะคลายมาตั้งสองปีกินแทบจู่มือกันยังบบเปิดบบอิ่มกันเงยเจ้าของเงินแต่ว่าน,นี่คือไม่ถูกมือเบิดอนถูกมือเนาะ ห้องหืมหืมห,ห้องมาสองซำเมือเนะแต่กระตกมือเดียวเนะ <ไป S 1> ยังดียังตกมือั <ไป S 1> ่นค่ะแต่เหตุดอื่นค่ะตกแห้งอยากกินคักคอยู่เก็บเขียว อาการห้อนแล้วมันก็สิแบบเพ็ดให้เห่าค่ะบุอยากกินเขา่าเราทุกคนไม่นสิเป็นมัจยาเขาอยู่แต่มันพอกินแล้วซ้องซ้ำกับอินแหะกินเขาแล้วมันคือคาถาเอิ่นลูกค่ะเดี๋ยวท้าเบิ่อมากินเบิดจ่ายยังชีวิตคนมาซื้อบ่แต่ว่าเบาดวงมาแหกมันให้แล้นาะสี่สิบบาท ลูกค้านำนีเสียงเบิ่งลูกค้านำลูกค้านำอาการหอนๆแบบนี้นําพอได้ข้ายดีด้วยจ้า โอ wh, ้เย well> ี่ยมเยี่ยบได้ยินบาเสียงฝ้าห้องแต่ละมือแต่ละเด่าไง่้องขนาดฝ้าห้องซื้อไฟน่ะดับแล้วพ้นน้ำพันได้ตกเด้เอ้ยสามโอ้ยเถอะรถคันว่านนำบ้านนอกบ้านนานี่นะหน่อยหนึ่งกระตกพยนสี่แบบฝ้าห้องฝ้าแตก เดี๋ยวเซเบิรของถ่ายมันนี่เด้อจ้าอันนี้สิเป็นไก่จอโอ้ยอันนี้นะงามแพงไดมาใหม่ๆเลยกำลังปิ่งว่าซิมมันนันสิต่างกันบอกกับตัวห้องเอามาเมือก่อนเนาะนี่ยังทันได้เห็นลูกค้านะเพิ่งมาหนึ่งคนคนที่สองสั่งไวแต่ว่าทัานได้มาเอาที่กำลังเบิดแหละปิ่งซิมก่อนลูกค้า ลูกค้าบอมานั่งนบเงินถ่าลูกค้าก็เด้วยจ้ะหูซื้อว่าคายไปคายมากเงินในกระตาเบดไปเบิดไป,ดไปแต่ว่าทื่นในจกเพิ่มอีกแล้วเพราะว่าเข้าใจค่าเครื่องค่ะเนาะร้อนใจเป็นเงินโอนสันทุกคนพอเ้าโอนใจนะแต่มันก็กลายเป็นแบบเข้าจกขึ้นใหม่เก่าเงินจะของก่อนปาขายมานีนแมันหอดเดือดแล้วบ่บ่ท่านได้ปั่นพลเงินกันย้าเถิดดินีน ไปใส่เบิร์ดละสัวคุเจ้าพันอีกพันหนึ่งอยู่กระเป๋าพอเอาไปซื้อเดิมก่อนนี้ค่ะเงินบาทเงืนเรี้ยงชวนไล่นะเนาะเป็นคนเล่าอยู่หักใส่เงินบาท คนสิบอกว่าเงินกันกรตตาเก่าะนับไปนับมายุก็ให้นับในถ่อพี่น้องมันบบมีแนวเหตุเนาะเงินกับบริจัดเป็นระเบียบยังห้อยคลายมาเท่าไดถ้าเบิ่งว่ามันสีซ้ำเก่าบอกหรือมันสีได้หลายกว่าเก่าหรือมันสีได้น้อย นับแล้วกระจังสีเอาทืนสื่อเครื่องออกหักทุกมือเนี่ยมันกับมือก่อนนะก็พาก,กันสื่อกระซ้ามมาสื่อแบบอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใส่ฮะเขาสื่อเพิ่มเนาะสื่ออียงเข้ากับจุกเปใขนได้หนิแต่บางเท่อะปั๊บแบบว่าเฮาบด้ว่าสิไปซื้อเครื่องแต่ไปแล้ซื้อมากับเงินเจ้าของออกกรอน mm นี่ <laughs> เาค่งจะว่านนับเบิดเลยเก0อยซาวบาทใบซาวค่ะบากลายๆนะเก0อยซาวบาทจ้านี่เฮ็ดให้นะมันเป็นระเบียบก่อนเด้อ เงินนั่นคลายแต่ละมือบได้นับยามือแรงแนะเนาะพขได้มือและวนับตั้งแต่ซ้อนถ่ายคลิปให้บ่งกับบอดนับเลยไนะเงินบาทเจ็ดพันหาพี่น้องเงินบาทเจ็ดพัน เงินบาทได้เจ็ดพันหาโรยบาทจ้าเงินเียนมาหามากรีบแล้วักคือจีบหนักเลยเลยหนื่อยนะักสองเซนแปดสิบสามพันเงินกีก่ผักเนาะอันนี้ละจ้านำผักน้ำเฮง ครื่องอยู่ในตู้หากกระเต็มตู้อยู่เนาะกระถือว่าได้อยู่หากโบปันพ้นกันจากเถือนเงินขายปีง่างแล้วเมื่อก้อนเงินที่เรียงเด็กน้อยหากกระบท่านได้โอนออกมาเนาะข้าเจ้าจองคิวเรียงปีงเดิมมือก่อนนกะก็มีเอื้อยเอซเนาะ เราโอนมาให้เลี้ยงเด็กน้อยแล้วพี่น้องหาลอยบาต่ว่าเงินค่ผัวซ้อนโอนผ่านบัญชีเบลกีเดยก็ยังอยู่น้ำเบลกีผัวซ้อนวันในเลี้ยงสับแล้วก็คิวเลี้ยงอันเจซีอีกเนาะทีมงานเพ่ินๆกับบ้านในว่างมาจากมือใดหิวหิวจังสีขึ้นมาว่ะสันยังอยู่สองคิวนหนจะมีคิวที่สามคิวปิงมีอยู่สามคิว ยูบ้านเท่าเนาะซามีก็คือว่าได้เล้วเท่าก็ได้นะแบบไปลงตลาดแต่ละอาทิตย์แล้วก็ได้ขายเจ็ดแปดทิศไม่รั้นเห็ดไปลอยกันสี่ด็กขายลอยเนาะแล้วแต่ทิศคนหลยคนหน่อยบางทิศพัดแนวขายเท้าหน่อยไปพัดคนอยากซื้อไล่แล้วพอขายเนาะมือ่อไนยากคิดว่าปัดเงินสูเบิ่งเดิมคนเนาะอยากมือไหน เงินนี่ก็คื้อขายแล้วก็เก็บออมไปเรื่อยๆื่อยหรือว่าบางที่เน่ะสิปันกันกับพูนเลยหลังจากที่เฮาเศร้าขายไก่ที่ลงหน้าผู้เลยเนาะเพราะว่าเฮาก็มีพอใส่อยู่เ็าไว้นี่ก่อนไม่ค่อยเดือดหอนเงินคันเบิร์ก็มีจะไปใส่นอีเมะเฮ้อยากขึ้นเงินรวยนี่ได้ไปเดือดถอนเงินหักเมื่อวานนี่ก็ยืมอีเมลลอยหนึ่งเลยจ้าแม่คือธนาคาร ที่ขอหรือยืมแล้วไม่ได้ให้อ่ะเราบริทวงดวเดยอนจะแม่เนาะยังให้ลูกเห็ดยังให้ลูกได้แต่ว่าลูกก็หาเพื่อพ่อเพื่อแม่ก็กได้แต่ละหมื่นกันเนาะผักแนวที่สวนปิ่งขายหาแล้วโบกินนมหาเราก็บ,บอกควยชิม,มากเนาะพ่อกับโบกินผักในตู้เย็นนะสื่อโค้งหมูสิโค้งหมูเลยกะหัวใจไก่มาไวใจใจ้ไก่มีอไ่ยังอีกวะแหนมหลายอย่างอยูะ บังทิดกันแนวกินเบิดกัน,นั่นแหละแนวกินตามหัวตามสวนเนย่องเขียดไปฉันและบาทเฮาเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้คือสีไดลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนลที่ติดตามนะะเป็นกำลังใจให้เซาวันเด้อเนาะไปแล้วสบ,บายดีพอกันคลิปหน้าเด้อถ้าเบิ่งวมามือน,นี้เฮาสีขายดีโบ